อืมซอมบี้
โอ้ยอย่าผลักสิเฮ้ย
วิ่งไล่ตามน่ากลัวน่ากลัว
อืม
ที่ไหนกันน่ะ
อืม
<laughs>
อืมโอ้โหแล้วมาเกิดซะไกลเลย
นี่มีเหล็กอยู่นี่
อ่าเดี๋ยวขุดเดี๋ยวขุด
ไม่ขุดไว้อะ
เฮ้ยเฮ้ยนักใครอุ้ยพูดเพอไปปะ
อ่าเพาะไปอันนั้นเพาะไป
เออมันพอไปไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อุ๊ยอัดมาตั้งนาน
อะไรอ่ะ
ไฟเสีย
จอค้างเมื่อกี้ลืมหันไปมองอีกจอหนึ่ง
โอ้โห
เศร้าจังไม่เห็นช็อตกูตกหลุมเลย
นมมาก
ดีนะของเราไม่มีอะไรเฮ้ย
ของเราเกมอื่นไม่เป็นนะเป็นเฉพาะ Minecraft
เอ้า
มันเข้าตัวเรามันเข้าตัวเรา
ไม่ค่ะ
เอาอย่าอย่า
Minecraft
แป๊บนะทุกคน
อย่าตีดิตีทำไมอ่ะ
การเตียงเราต้องการเตียง
เอาไปทำ เอาไปทำอะไรอ่ะ
ไปเก็บหน่อย ไปเก็บหน่อยเก็บไว้ที่ตัวกัน
โอเคโอเค
มาแล้วทุกคนเรามาแล้ว
มีใครมีของกินไหม
ปิ้ว เรามี
ได้ว่าทำของ
<laughs> ขอหน่อยขอหน่อย
แต่ยังไม่สุก
มากินนี้ก็ได้เนื้อเน่า
รอก่อนดีเนี่ยกำลังปรุงแต่งให้อยู่
รออยู่รออยู่เอา <laughs> ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
อะไรวะเนี่ย
เลือดอะไรเออเออนั่นแหละอะไรวะเนี่ยเออมามาตามมาตามมาลูก name tag มัน craft ได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
ต้องเจอในเหมืองไม่ใช่เหรอมองหน้าไป
ใช่ต้องเจอในเมือง
มองหน้าทำไมฮะ
ท็อปเจอ redstone ด้วยเหรออะไรอ่ะ
เออ
อ๋อมองไกลๆแม่งเส้นโคตรใหญ่กูนึกว่าปลาไหล
มีปลาไหลด้วยเหรอต้านี่มาเอาอาหารทุกคนมาเอาอาหารเร็ว
เราอิ่มแล้วอ่ะเพราะเรา
แต่แต่แต่
โอเค
เราตายอ่ะ
แต่แต่
เก็บไว้ก่อนดีเผื่อหิว
งั้น เก็บไว้ให้เราก็ได้เก็บไว้ให้เรา
ทำไมสาดูเสียงเป็นเปลี่ยนวะ
ทำไมอ่ะ
เสียงเสียงสองอะนะ
เออเนาะมันเหมือนคล้ายๆเอาตรงนี้ไหมตรงนี้เลยปะบ้านอะ
ก็อยากน่ารักป่ะ
ตรงนี้เลยเหรอ
เสียงปกติ
กลางแจ้งเลยอะนะ
แค่เจ็บคอนิดหน่อย
ใช่หรือว่าจะยังไงเดินอีกไหมนิดนึง
เดินไปข้างหน้าอีกอ่ะ
เอาตรงเอาตรงนี้แหละเอาตรงนี้แหละ
ตรงนี้แหละ
เอาตรงนี้เหรอ
แต่ว่ามันมีมันมีถ้ำนะเนี่ยตรงเนี้ย โอเคขอบคุณ
ตรงนี้แหละริมน้ำเผื่อขนส่งอะไรจะได้ง่ายๆหน่อย
งั้นทำ
จะเดินทาง
ทำเลยน้ำออกมาหน่อยนิดนึงแล้วกันนะ
Up to you ค่ะ
จะไปเดินทางหนึ่งล้านหนึ่งล้านไอ้นี่จริงๆอ่ะ
เดี๋ยวเรา
เขายังไม่ไม่ move on นะคะ
อ๋อ
ตีไม่ได้เดี๋ยวหมาตีว้า
เนี่ย
หมาจังเลย
มันมีหมา
เออพลาดทิ้งเลยหยอกหยอก
เอ้าหมดแล้ว
พี่ลี่เขาไปไหน
อัดใหม่
อันนี้เห็นอ้าวทำไมจะอัดใหม่
จ้าทุกคนมันไม่มีเสียงลืมเปิดออ
อ๋ออ๋อไอ้นี้ใคร
ดู
ใจดีหน่อยก็มามามาขุดเคลให้หน่อยนะเนี่ยไอเนี้ย
เขาได้น้องหมา มันคืออะไรอะอยู่ไหนกันนะ
ดีนะเราเป็นคนใจร้าย
ดินเหนียวอ่ะ
อืม
เอา
ไหน
บอกแล้ว
ไปทำไมอ่ะ
กันนะ
อืม
พี่ลี่ไปไหนแล้วอะเมื่อกี้พี่ลี่ยังยืนอยู่นี่
เราอาจจะได้
นี่ไง
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละใช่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 
ใช้นะ
ต้องใช้ที่ขุดอะไรเหรอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ที่ขุดดินนะครับที่ขุดดิน
ไหนดินเหนียวอะ
นี่แหละเนี่ยที่พี่ยืนเหยียบอยู่นะนั่นแหละ
เหรออืม
เอามาทำเอามาทำเป็นอิฐได้
ไออันเดอร์ตักกะแตน อ๋อเข้าใจละเข้าใจละเดี๋ยวเราขอเทสก่อนเผื่อมันไม่ได้ยินเสียง
ทำไปอีกทำไมอ่ะ ขอบคุณนะ
ก็ก็อันนี้ไงก็เอามาสร้างบ้านไงท้อก็แบบตกแต่งบ้านสวยๆทำกระถางต้นไม้ได้ด้วย
<laughs>
อ๋อ
เนี่ยอิฐอ่ะก้อนอิฐ
ทำทำไมอ่ะ
กูไม่อยากคุยกับท็อปแล้วว่ะเอาเกมเอาเกม
เออกดลีฟเกม
หยอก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 
อะไรวะเนี่ยถ้าเราส่งรูป
ไม่
ส่งรูปแบบบ้านให้ทุกคนทุกคนจะช่วยเราสร้างไหม
เลิศ
ไม่อะ
มันได้แล้วคน
ไม่ พร้อมใจเนาะ
แล้วมีแต่คนรักต้า
ไม่
ทำไมวะ
เพราะเราจะเดินทางแซดหนึ่งล้าน
ใช่เราจะเดินไปเซตลบหนึ่งล้าน
คือว่าโอเวอร์โหลด
<chuckles>
โอเวอร์โหลดไปถึงหมื่นหนึ่ง
อาจจะไม่ก็ได้ถ้าเราอยู่ด้วยกันน่ะ
อะไรจะไปไหนกันอะ
ไม่เราจะแยกกัน
เฮ้ยทุกคนเอ้ยต้ามันหมดแล้วเหรอ
หมายถึงไม่นี่คือไง คอมไม่ไงล่ะ
อะไรหมดในน้ำมีอีกเยอะเลย
อ่าอะไรนะดินไหนอะ
โอ้
อ๋อหนู
นี่
ย
ขุดไปหมดแล้ว
ไงว่ายน้ำเนี่ยแต่ว่าสาขุดไปแล้ว
ไปขุดที่อื่น
ใน
ใช่ไปขุดที่อื่น
เออ
ในน้ำขุดทรายด้วยนะพี่ก็ดีเหมือนกันไม่ได้ใช้นะ
อุ้ยรี่ไม่ตั้งใจ
ด้วยนะ
ไม่เป็นไรหรอกแต่ว่า
อันนี้มันทราย
แต่ว่าไทเลอร์จะฆ่าพี่ดิหมา
อ๋อมีตัวอะไรบางตัวอยู่ตรง
แต่คือไป เฮ้ยมัน หายใจไม่ออก
อืม
อืม
เอาต้นไม้ต้นนี้ไว้ได้ไหม
ปลาไม่กินเบ็ดเลยอ่ะ สาไม่กินเบ็ดสิ
เอาไว้ตรงนี้แหละ
เดี๋ยวเราไม่ใช่ปลา
อ๋อสาเป็นเหยื่อก็ได้
นี่คืออะไรน่ะ
อุ้ย
โอ้นี่ไงดินเหนียว
เนี่ยมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวปลาเดี๋ยวปลารุมกันกินนะถ้าเราเป็นเหยื่อ
<laughs> ครับ
อะไรวะ
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
เฮ้ย โอ้จะตายแล้ว
กำลัง กำลังคิดอยู่ ทำไมก็ต้องพูดว่าแป๊บหนึ่งอะ
คิดอะไรอ่ะ
โอ้จะตายจะตายจะตาย
เราพูดกับคนดูเราพูดกับคนดู
อุ้ยได้ ได้เบ็ดตกปลา แบบเอนชาร์ดเอามาใช้ดีกว่า
ปลาได้
ทำไมเขาได้แบบได้ดี
ปลาได้เป็นตกปลา
ตกปลาได้ไปตกปลา
ของดีๆกันวะ เอ้ยกดผิด
มาช่วยกันตกหน่อยดีมาช่วยกันตกหน่อยดี
เราไม่เห็นได้อะไรดี
โยนให้หน่อยดิ
แป๊บนึง
ตกเบ็ด
อุ้ย
อุ้ยปลาบินได้
ๆไข่
อ่านี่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 
โอ้เจ็บตา
อ่าเราไม่กดไอแล้วอ่ะ
อืม
เฮ้ยเฮ้ย
เราจะเป็นหน่วยหาอาหารแล้วก็ให้เขาเป็นหน่วยสร้างบ้านกันไป
เออใช่ใช่เราจะหาปลา
ส่งรูป
คน
แล้วก็ไป
มายังอ่ะ
ทุกคนมีหน่วยมีหน่วยทำงานนะคะ
เอา ไหนบอก
ส่วนฉันไม่มี
จะไม่ช่วยไง
พูดเล่น
อะไรเลยอุ๊ย
กูก็เลยไม่ส่งให้
ทำอะไรกันอะตกปลา
ตกปลา
ตกไปทำอะไรอะ
ฮ่า
กิน
อ่า
ตกไปให้หมากินพี่ลี่
เอาเอาไปสร้างบ้านเอาไปสร้างบ้านตกไป
อุ้ย
อุ้ย
ใคร
สร้างบ้าน
ใครอยากกินปลานี่
เฮ้ยน้องร้องเลย
ใครตีเราอ่ะ พี่ลี่
เราเราเราตีเราตี
อะไรเราไม่ได้ตี
อุ้ยม้า
เฮ้ยเรามีพลังเหยื่อล่อเว้ยสาเราจะได้
ทำไมม้ามันวินวอล์กอย่างนั้นน่ะ
ไอ้นี่เร็วมาก
ไหนวะ
เฮ้ยเราได้รองเท้าเอา รองเท้าหนัง
มีดิน
อยากตกลองตกปลาบ้างอะขอยืมหน่อยดิ
ใคร มีมีดินในกล่องไหมอ่ะ
เอาไปสาเลย
มีแหละ
เรามี เรามีดินตั้งหนึ่งอันแน่โอ้ย
ไปพี่ลี่
ไว้ในกล่องเลยไว้ในกล่องเลย
เอ้ยมีตั้งสองอันแน่
พี่ลี่เอาเหยื่อเอ้ยไม่ใช่เอาเบ็ดไป
เอาเหยื่อ
เหยื่อ
เอาเหยื่อ
สร้างไอ้ที่เผาเพิ่มหน่อยดิ
เอ้ยกด ทุกคนกดยังไงแบบว่าไม่ให้มันเป็นนั่นน่ะ
ได้
เป็นไหนอ่ะ
แบบว่าให้มันกดไม่ต้องเราไม่ต้องคลิกของไปวางเองอะ
กดชิป
กด
กดชิปกดชิป
เออกดชิปแล้วก็คลิกเอา
อ๋อ เอ้ากดจิ๊บไม่เห็นไปเลย
กดชิปแล้วก็
อ๋อ
คลิก
คลิกซ้าย
ได้แล้วลืมคลิก
คลิกด้วยคลิกด้วย
กดชิป
โอ้
ลืมคลิก
คลิกด้วย
ขอโทษได้ปะล่ะ ให้ให้
เนื้อม้ามีไหมวะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
<laughs> อยากกินนะ
<laughs>
ไม่มีหรอกได้ปะ
มันไม่ได้ตีอะไรแล้วเราก็ได้เนื้ออย่างนั้นนะมันไม่เหมือนกันนะนี่
ไปยังไงอะ
ไปละ
คลิกขวา พอพอจะเห็นแต่เราดูของเราก็ได้มันจะมีน้ำดุ่มๆอะไร แต่ว่าพอตรงเมื่อคลิกขวาทีนจะได้ของ
มันจะมีน้ำดุมๆมันได้สู้
รอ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 ดู
ขอวางเตียงไว้ก่อนนะอุ้ย
พอพอมันดุ่มปุ๊บมันจะกินเบ็ด
อ๋อของเขาโยนแป๊บเดียวได้ของเราโยนโคตรนานอะ
เบ็ดจึงก็จะดึงเขาเลยเรามีเหยื่อล่อไง
เสียงดิดใครอ่ะ
นะ
เสีย
ของเราเหรอ
ดึงดึงเอออย่างนั้นแหละ
ได้
มันดัง
แก
แล้ว
ไงอ่ะ
แกแกเราเตียงสีแดงนะ อ๋อ
อุ้ยเขารีบจองเตียงเลยวะ
ทำไมอ่ะเราต้องเทสีแดงด้วยอะ
ก็เรด
มันมีสีอะไรบ้างอะ
ก็เราชอบก็เรด ก็สีแดงมันคือ สีเราอะสีของเรา
อะไรวะ
มีสีอะไรบ้างอะ
เอา มี
เฮ้ยถามไม่ตอบ
มีสีน้ำเงินด้วย
สักป้าบดีไหม
เอา
ทำให้หน่อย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 
ป้า นะ
เอาเตียงมาดิ
อยู่ไหนอะ
ได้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 
นี่ไงเตียงเนี่ย
ยังอยู่ที่ตาไม่ใช่เหรอ
เอา
เนี่ยวางอยู่
อุ้ย
อุ้ยตาย
ไว้
เนี่ยสอง
แล้วกูมอง
ในกล่อง
อันเนี่ย
ไม่เห็นตาเลย
เราโดนผึ้งต่อยเราโดนผึ้งต่อย
เอาไว้ในกล่อง เอาไว้ในกล่องไว้ในกล่อง
ฉันโดนผึ้งต่อย
สู้ๆนะ
ทำไมถึงโดนนะไปทำอะไรอ่ะ อ่าเนี่ยท็อป
เด็ดดอกไม้มัน
เราเอาเราเอาสีอะไรดีวะที่อะเราต้องไปเก็บดอกไม้ใช่ปะ
เอาไว้ในกล่องนะ ใช่
เราอยากได้ดอกไม้สี
บานเย็น
ชมพูมีไหมอย่างเงี้ย
เอาละค่ะทุกคน
นอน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 
หาทางกลับบ้านไม่เจอ
นอนแล้วเช้าเลยเหรอ
นอนคนเดียวพอละ อืมนอนคนเดียวก็พอ
อุ้ยทำไมสุดยอดจัง
นั่งคนเดียวเช้าเลยเว้ยเฮ้ย
ปกติมันต้องนอนทั้งเซิร์ฟ
ไม่จำเป็นเนี่ยเพราะเรามีพลัง
โอ้
resource pack
ไม่เกี่ยว
อืม
พอปลั๊กอินหรือเปล่า
อ๋อเหรอ
<laughs> Resource Pack เกี่ยวอะไรวะ
มันไม่มี
ไม่เกี่ยว
สีชมพู
อือหือแสงแยงตามากแม่
โหใจร้ายจัง
เขามี shader เนาะ
เพราะเดินชนต้นไม้
อุ้ยกินรัวๆเลยว่ะ
กูที่ใช้ shader ไม่ได้กูร้องไห้
ทำไอ้นี่หน่อยดิ ไอ้แท่งแท่งเหล็กอะ
ทำอะไรอะ
ทำทำไม
โอ้ย
iron ingot
ทำมาซ่อมไอ้นี่หน่อย ซ่อมเบ็ดตกปลา
เผา
อยากซ่อมเบ็ดตกปลา
ไอ เผาอะไรวะ เราจะ แค
นี่นี่เตียงเรา
ไม่ซ่อมแล้ว
เราต้องคิด
นะ นี่เตียงเรานะอยู่ข้างๆตาน่ารักจัง
เราทำทำเฟอร์นั้นยังไงทำ fence ยังไง
อ่าวมันคนละอันเหรอ
รู้ว่า
ใช่
เออมันก็เขียนบอกอยู่ว่ามันคนละอัน เป็นบ้าไปแล้วเรา
<laughs> มัน อะไรของเขาน่ะ
ขอขอ
ถ้ารั้วเนี่ยต้องเอา stick ไว้ตรงกลางแล้วก็เอา
โอ้ยไอ
plank ไว้ข้างๆใช่ไหม
ใครสีอะไรบ้างอะ อะ
อะไรนะ
ฮะ
แป๊บหนึ่งนะกำลังนึกน่าจะใช่อ่ะสติ๊กไว้สองอันแล้วก็ไม้สองอันนะ
เราน้ำเงิน
น้ำเงิน
นี่ไง
ตาแดงพี่สาสีชมพูใช่ป่ะ
ใช่
วิเป็นอย่างน่ารัก
โอเค
พี่ลี่อยากได้สีอะไรอ่ะ
มีสีอะไรบ้างอะเอาสีเหลืองก็ได้ใกล้ๆเนี่ยดอกไม้ทำให้หน่อยดิ
เออ
<laughs> เขาเห็นดอกไม้เขาก็จะเอาเลย
เป็นเป็นคนง่ายๆไง
เออเป็นคนง่าย
อ้าว
ไม่ได้หนังเหรอ
ขอขอที่ขุดดินหน่อยสักคน
นี่เอาไป
เรานึกว่าเรานึกว่ามีคนมีมี player อีกคนนึงเดินตามหลังสามาแต่เป็นม้า
<chuckles>
กำลังจะถาม
ๆเฮ้ยทำไมเราได้แต่ปลาเนี่ย
กำลังจะถามใครวะ
ใช่เราก็ได้แต่ปลา
น้องมาดูว่าทำไม
อยากเป็นอย่างนี้ยังได้หนัง เฮ้ยมัน
ให้เราเฮลอะไรไหม
อยากพอแล้วกูไม่ตกแล้ว
เดี๋ยวเราวาง layout ให้แป๊บนึง
ให้เฮลตกปลาช่วยหน่อย
ไม่พี่ลี่ตกแล้วไงทุกคนจะไปตกปลาไม่ได้
อาสามาเอาในกล่องใหญ่ที่ตกปลาเราไม่ตกแล้ว
อ่ะ
อ้าว
โอเคเราเอาแล้วกันของเราพังแล้ว
อ้าว
ทำใหม่เลย
โอ้ยชนอะไรเนี่ยมา
สามบอกเอา เอารอบที่เท่าไหร่วันเนี้ย
<laughs> ในตาสร้างบ้านเลย
โอ้ยกดผิด
สร้างบ้านเสร็จมันเสร็จเลยวะสร้างบ้านเสร็จเดินทาง
สองพัน
ร้านแซดกันนะขอบคุณครับขอบคุณที่
อันอันนี้เขาก็จะ รีบเหลือเกิน
เออ
เออเขารีบรีบ
แน่นอนเนี่ย
จริง
รีบไงรีบ
ค่อยไปตอน อี พี สัก ร้อยยี่สิบ
ไม่เล่นแล้วไปเล่นอาร์คเนี่ย
<chuckles> อะไรวะเนี่ย
เออประมาณนั้น
อ่ะรีบเห็นด้วยเลยใครจะเล่นทีพีก็
ให้เราช่วยขุดไหม
มาดิ
ให้เราช่วยขุดไหม
ช่วยเลยช่วยขุดเลยขุดเลย
ก็มาดิก็มาดิก็มาดิฮู้ฮู้
เออ
งั้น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 
โอ้ย
เหมือน
งั้นงั้น
เดี๋ยว
คนเหงาเลยอะ
เปล่าดูติ๊กต็อกเยอะ
คือ
แป๊บนึงนะ
ติ๊กต็อกเรามีแต่ผู้ชาย
เอาอะไรวางแทนได้บ้าง
เอ้ย ของเรามีแต่ซีรีส์เต็มไปหมดเลยแคปจนมือแบบ
หนึ่งสอง
แบบเป็น
เมม
สาม
แสนเรื่อง
เต็ม
สี่ห้า
กูไม่ได้ดูสักเรื่องเลย
จริง
จริงซีรีส์หนึ่ง
เรื่องเก่ายังดูไม่หมดเลยมีเรื่องใหม่มาอีก
จริง
ห้า
แล้ว
เออ
เขาจะจริงกันหมดดิสไม่ได้นะ
ถอดไป ก็ไม่ดูเฮ้ยก็มันคือเรื่องจริงแต่ท็อปไม่น่าเรื่องจริง
<laughs> เออ เอาเราพูดตามพูดตามจะได้คนทุกคน
เออ
ประตูงั้นหนึ่งสองตรงนี้ต้องวางหนึ่งสอง เอ้ยทำรั้วหินยังไงอะรั้วหินอะ
เอาหินมาทำอ่ะ
ต้องต้องเผาก่อนปะ
ไม่รู้
อืม มีแบบเผาแบบไม่เผาตอนนั้นเราลองคราฟแบบไม่เผามันคราฟไม่ได้อะ
ทำที่พัก
ได้ได้ได้
อันนี้คือบ่อบ่อเหรอหรือว่าอะไร
ขอแยกแมงมุมหน่อย
พี่ลี่
เปิดกล่องสิลูก
บ้านไง
ไหนอะแยกแมงมุมอ่ะ
นี่ไงทำได้เลยเอาหินวางหกอันช่องล่าง
เอาหินวางกันหกอัน
ไหนแยกแมงมุมอ่ะ
cobblestone นะ
ไม่มีหมดแล้ว
เอาหมดแล้วเหรอทำอะไรหมดอ่ะ
จะรู้ไหมเนี่ยไม่ได้ใช้ด้วย
มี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  ฮะ
ขอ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 โยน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 สวย
อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว
เยี่ยมมากฮะ
แก stamina เราหมดจริงๆนะเนี่ย stamina ไอ
เออไหมครับเราแบบ
เราว่าตรงนี้มันไม่ work อะ
ความหิวอะ
เราอยากให้มันเป็นแบบเดิมอะ
อะไรตรงนี้ไม่ work
เราอยากให้มันเป็นแบบเดิมอะ
แบบเดิมคืออะไรอะ
แบบเดิมคืออะไร
แบบเดิมที่มันมีแบบมีของข้างๆอะแล้วแบบเออมันต้องใช้อะไร
อันนั้น
อ๋อ
บ้าง
อ๋อมี
มันเป็น mod
อันนั้นมัน
หนังสืออยู่
มันเป็น mod ไง
อันนั้นมันมอส
เนี่ยมันมี
เอ้าเราก็
อ๋อ
หนังสือบอกอยู่เนี่ย
มีนะ
เราไม่มี
เออ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยหนังสืออะพี่
อ๋อมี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 
กดตรงหนังสืออะ
ดีกดกดหนังสือเขียวๆอะมีมีบอกอยู่
กด E อ่ะ หนังสือเขียวๆอ่ะ
ทำไมต้องพูดเหมือนเหมือนกันด้วยวะ
ก็อธิบายไงจะได้รู้เรื่อง
แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันอยู่ดีแล้วก็พูดออกมาเอง
เออ ไม่เราพูดแบบว่ากด E หนังสือเขียวๆอะสาก็บอก
เออ E หนังสือเขียวๆอ่ะ
เออ
<chuckles>
I'm going to love you. I'm going to hold you. I'm going to feel you hold me now. I'm going to love you. I'm going to hold you, yeah. I'm going to feel you hold me now. 조금씩 내게 다가오던 운명 순간이 지금 눈앞에 펼쳐진 거야. 너의 아픔 모두 다 감싸 안고 싶어. 너의 미소를 볼 수 있다면 어떤 어려움도 다 감당할 수 있어. 너와 함께 할 수 있다면 I'm going to love you. I'm going to hold you.
คนทุกคนมานี่
พี่บอกว่าอะไรนะ
นี่
อะไร
นี่มันคือตัวอะไรอ่ะ
โอ้ยโหมาจากไหนอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
โอ้โห
แถวนี้มีหมู่บ้านเหรอ
มันคือกองโจร
อุ้ย มันมีอี
จะปล้นเราเหรอ
มันมีโจรด้วยเหรอแถวเนี้ย
เอ้ยมันมันจะฆ่าเรา
มันฆ่าเรา
มันจะฆ่าเรา
มันก็ไม่จบไม่สิ้นนะดิไม่นะ
ฆ่ามัน ไม่เป็นไรตี
บ้านมันอยู่
กล้า
มันลงไป
ไหน
มากกล้า
หมู่บ้านมันอยู่ไหน
ตีมัน
มาก
อะมันมาจากไหน
ลงไป
กล้าฆ่ากู
อะ
ตีมันลงไป
เสียงคลิกเมาส์เราดังมากไอ้เหี้ยกูจะตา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 ย
ไม่รู้
แล้วเราก็ไม่ได้ระวังที่จะคาบเกาะเอาไว้
อ๋อไม่
ไม่จำเป็นไม่จำเป็น เราสู้ได้สบายสบาย
เนรเทศตนเอง
คือทุกคนไม่เห็น
อะไรวะเนี่ย
โอ๊ย
สู้ๆนะ เราดูเออ
เออ
โจรด้วย
โอ้ยโอ้ยโทษโทษ
เอ้ยเราชุบกันได้เราชุบกันได้เออทำไมไม่ไม่ปลุกหมามาช่วยวะ
ตีมัน
นั่นให้มันนั่งอย่างนั้นนะนะ
โอ้ย
ใช่มันมีไว้ตกแต่งมันไม่ได้มีไว้ช่วยเหลือ
เฮ้ย
อืม
แถวนี้ก็มี
เราเอาอะไรใส่หัวก็ได้แล้วนะทุกคนใช่ปะ ถ้าจำไม่ผิด ไม่ได้นี่หว่า
ใส่ได้แค่บางอย่าง
นี่เราได้มิลค์มาแล้วแต่ว่าเอาไปทำอะไรอ่ะ
อ๋อใส่ได้
เอาอะไรใส่หัว
อะไรก็ได้
เอาอะไรก็ได้ใส่หัว บะอันนั้น
อุ้ยจริงด้วยดูดิ
เพราะเราลงอันนี้ไงเล่าปลั๊กอินยังไงเล่า
ไหนอะ ไหนอะเอาอะไรก็ได้เสียหัว
คาบกระดูกอะสาคาบกระดูก
ถาเป็นหมา
อุ๊ย
แน่นอนเป็นหมาที่น่ารักที่สุด
ตอนนั้นเขาให้
จ้า
ตอนนั้นคุณพาราเมตรหนึ่งเขาให้อะไรเรานี่แหละตอนนั้นเราใช้ skin ผู้หญิงเว้ย เขาก็แบบ
ให้ดู ดูเรา
เขาก็มอบกูเอาซะแบบ
อุ้ย
เป็นคนมี
เออ
โคตรมี
นมอยู่บนหัว
คนมีนมถึงจะไม่เอาไม่พูด
ฮะ
เอ้ยนี่ไงเรือมาแล้วกูไปนั่งเรือก่อน
<laughs>
มึงดูดิกูไม่ได้พายเองหรอกวันเนี้ย
ขอตายได้ไหมอ่ะ
<chuckles>
มึงมึงดู
มาดิ
เงี้ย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 
เอามึงดู
เดี๋ยวฆ่าให้
เงี้ย อืม
จมน้ำตายไป
โอ๊ยปวดหัวจ้า
วิธีนี้เป็นวิธีที่
เดี๋ยวลงไปชุบเดี๋ยวลงไปชุบเดี๋ยวลงไปชุบ
ทำไมเราไม่เราไม่ว่ายอ่ะ
เนี่ยเรือพายยังไงอ่ะ
เอา
เราว่ายยังไงอ่ะ
ต้าเป็นคนไม่
ลืมแล้วเอาได้แล้วได้แล้ว
กด control
ดีไงต้าเลยไม่ไหว
อ๋อเรา stamina ไม่มีเราไม่มี stamina
เราติด buff อะไรอ่ะ Bad Omen เราติด
คนไม่ดีไง
ติด buff ไอ้นี้ติด
โอ
buff จากอีอันนั้นแหละอีวิลเลจเจอร์ที่แก
้
ใช่
ฆ่าเมื่อกี้
คน คนอื่นติดไหม
ก็ดูจากจากนั้นไม่ติด
เราไม่ติด
อ้าว
จากนั้น
เพราะเราเราไม่ได้ตี
อ้าว
เออเราตีแต่สาตีเยอะกว่า
โอ๊ย เอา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 กระตุก เอาเอาเอาทุกคนมันกระตุกอะเอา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 เฮลมีพิษจืด
อุ้ย เรือ เรือพายเองได้ไม่มีคนอ้าว
<laughs>
<laughs> มันไกลไปมองไม่เห็นทำไมมันมันมันกินลึกจังวะ
เห็นมีคนละ
ถ้าจบทาง
อืม
สาวแข่งกันด้วยใครจะได้อะไรดี
เอ้า เรานอนเราไม่ใช่หรอทำไม
เฮ้ยทุกคน
ทำไมไม่เกิดอยู่ที่เตียงอ่ะ
อ๋อ
ไม่ขี่แล้วเอ้ยไม่พายแล้ว
เราทุบ
อ่ะ
<chuckles>
ๆเออ
อ่ะ
เราทุบเตียงวางใหม่
พูด
เอ้ยแต่เราไม่ได้ทุบ
<laughs>
<laughs>
เตียงต้าเราไม่ได้ทุบเตียงต้า
ใช่ สามไม่ได้ทุบเตียงเราเออ
เราทุบเตียงทุกคนยกเว้นเตียงต้า
อ๋อแย่ว่ะไปกดใหม่ครับ
ไอ้ข้างๆแม่งก็หยิบขึ้นรัวๆเลยมันยังไม่ได้สักตัว
เอา
ดีนะจำทางได้ มั้ง จำได้แหละ
นอนในช่วงฝนฟ้าคะนองได้ด้วยเหรอ
ได้ได้ได้นอนได้
เอ้าไม่กดอ่ะเออ
เอ้ยได้ธงมาด้วยเหรอทุกคน
อะไร อุ้ยเอาสีเรามาใส่เล่นทำไมอ่ะ
ได้ได้ธง เอ้า
โคตรเท่อะทุกคน
ไม่มีใครบอกอะไร อุ้ยเอาว่ะตา
ไม่
เอาสีเรามาใส่
มันจะคนอยากได้
แซลมอน
ก็
ปลา
ปลาแซลมอน
ตอนนั้น
หรือปลากระเป้า
ปลากระเป๋ายิงฉุบ
ทุกคน
เกียร์
ทำกล่องคราฟยังอ๋อได้แล้วเอ้ยกล่องกล่องคราฟบ้าบอเลยพูดผิด
ว้าวปลากูไม่ได้เราได้อะไรอย่างอื่นแล้วอะ
อ่าฮะอ่าฮะ
มันอยู่ใกล้แน่
Bend in our small minds, scream about nothing but fear. Trying to run up a decline. Maybe one day we'll learn the truth, but maybe we're blind by design. Coming to that place, it's alright. Maybe we're blind by design.
Oh, maybe we're blind by design. About nothing but Oh, maybe we're blind by design. Maybe one day we'll learn the truth. Oh, maybe we're blind by design.